สวัสดีค่ะ ไอซ์นะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดประจำคลินิกกายภาพบำบัดเสริมสุขค่ะ หลังจากที่ไอซ์ได้แนะนำท่าบริหารเกี่ยวกับอาการปวดหลังจากหมอนรองกระดูกไปเมื่อคลิปที่แล้วแล้วนะคะ วันนี้ไอซ์ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวันที่อาจจะส่งผลให้อาการปวดหลังจากหมอนรองกระดูกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาการปวดหลังจากหมอนรองกระดูกอะค่ะ มันจะกระตุ้นอาการมาจากท่านั่งเป็นหลักเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็มักจะนั่งแบบนี้ไหลๆหน่อยนะคะ สังเกตดูว่ากระดูกสันหลังอะค่ะ มันจะค่อนข้างโค้ง ทีนี้ค่ะ มันก็เลยกระตุ้นให้ผนังหมอนรองกระดูกมันฉีกขาดเรื่อยๆเลยนะคะ จนแบบปูดออกมาอักเสบออกมานะคะ ทีนี้เนี่ยแนะนำก็คือว่าให้นั่งหลังตรงค่ะ นั่งหลังตรงแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้านั่งแบบเนี้ยสักพักเราเมื่อย มันก็จะค่อยๆไหลอย่างนี้ แล้วเราก็จะกลับไปอยู่ท่าเดิมนะคะ ทีนี้ก็แนะนำก็คือว่าให้หาเก้าอี้ที่มันมีพนักพิงอะค่ะ จะเป็นเก้าอี้ทำงานหรือว่าเวลาเรานั่งขับรถก็ได้นะคะ หลักการคือเอาก้นนะคะ เข้าไปให้ลึกที่สุด ให้ชิดพนักพิงเลยนะคะ แล้วก็พิงหลังไปอย่างนี้ สังเกตดูว่ากระดูกสันหลังมันจะตรงขึ้นนะคะ แล้วเวลาเรานั่งอยู่ในท่านี้ค่ะ มันจะนั่งได้นานขึ้น จะไม่ค่อยเมื่อยนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้อะค่ะ ต่อให้นั่งถูกแล้วนั่งตัวตรงแบบนี้แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่แนะนำให้นั่งนานเกิน 1 ชั่วโมงอยู่ดีนะคะ เราควรจะเปลี่ยนท่าทางทุก 1 ชั่วโมง หรือลุกขึ้นไปทำท่าบริหารทุก 1 ชั่วโมง ทีนี้เนี่ย การนั่งอะค่ะ แนะนำคือให้นั่งเก้าอี้แบบนี้นะคะ ไม่แนะนำให้นั่งพื้นนะคะ นั่งพับเพียบ นั่งขัดสมาธิ นั่งยองๆ หรือว่าเวลาที่เรานั่งดูทีวีเนี่ยเราชอบแบบนั่งเหยียดขาเนาะ ขออนุญาตนะคะ อย่างเวลาเรานั่งพิงเหยียดขาบนเตียงเนี่ย อันนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ ให้นั่งเป็นเก้าอี้ที่มันมีพนักพิงแบบนี้ ไม่ต่ำเกินไป ทีนี้อาการปวดหลังจากหมอนรองกระดูกเนี่ยไม่ยากนะคะ นั่งก็นั่งให้ตรง นอนก็นอนให้ราบนะคะ จะนอนหงาย นอนตะแคง หรือนอนคว่ำท่าไหนก็ได้ แต่ต้องหลีกเลี่ยงที่นอนที่มันนิ่มเกินไป ที่นอนที่ตกท้องช้างนะคะ นอนเปลหรือเก้าอี้ชายหาดที่มันทำให้หลังเราโค้งๆอะค่ะ อันนี้ต้องหลีกเลี่ยง ส่วน ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงการยกของหนักได้ก็จะดี แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเนี่ย แนะนำก็คือว่าเปลี่ยนการยกของหนักนะคะ ก็คือปกติเนี่ยถ้าเรายกไปอย่างนี้เลย อย่างเงี้ยให้หลีกเลี่ยงนะคะ อันนี้ไม่ทำเนาะ เราจะไม่ก้มหลังลงตรงๆนี้นะคะ สังเกตดูหลังเราจะโค้งมากเลยนะคะ นี้ปรับก็คือว่าให้ย่อขาลงไปค่ะ อย่างนี้เนาะ จะเป็นย่อในลักษณะนี้ก็ได้ พยายามให้หลังมันอยู่ตรงๆนะคะ แล้วเราก็ยกของแบบนี้เนาะ หรือ ถ้าใครออกกำลังกายท่านี้เลยดีมากเลยค่ะ เขาเรียกว่า deadlift ค่ะ คือมันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ เราจะยกลงไปอย่างนี้เนาะ แล้วก็ถือของแล้วก็ยกขึ้นมา หลังเราก็จะตรงนะคะ แล้วเราก็จะไม่ปวดหลัง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะใช้กำลังขาซะเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเรายกด้วย2ท่านี้ไม่ได้นะคะ แสดงว่าของชิ้นนั้นมันหนักเกินไป ให้หาคนช่วยหรือให้แบ่งยกอะค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ไม่ยากเลย นั่งให้ตรง นอนให้ราบ หลีกเลี่ยงการยกของหนักประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ